ครับ เป็นไงครับสำหรับวันนี้จะพบกับรีบอ n เอฟ ซี ครับ มีความรู้สึกยังไงครับ
ไม่ย่านดอก
ไม่กลัวหรอก คุณมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่จะชนะชนะในนัดนี้ได้นะครับ
โอ้ข่อยไปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละทำทีมเขาใส่เนาะ
เอาเพิ่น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 อีหลีเลยแกเอาอีหลีเลยแก อีหลีเนี่ยน่ะ อีหลีเนี่ยแกเพลงอีหลีน่ะ
นี่ครับตัวยิงของผม
คุณ
สัวสัว เอฟ ซีครับสัว
พวก
เอฟ ซี
คุณมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่ชนะรีบอลรีบอ
เขาคือสัว เอฟซีครับ
n เอฟ ซี ครับ
มีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วสาเหตุที่ให้ทำให้คุณมีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์มามาจากสาเหตุใดไหนครับ
นกหวีดมานี่ก่อน
เก่งเก่งเก่งต้องเข้าใจ
เก่งครับ ครับ เป็นไงครับสำหรับผู้จัดการทีมน้ำแข็งใส เอฟซีมีความ
โอ้ยผมไม่ใช่ผู้จัดการครับ
วันนี้มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนที่จะชนะรีบอ n เอฟ ซี ได้ครับ
โอ้ก็ห้าสิบห้าสิบครับ นี่แหละคนมั่นใจตัวเองครับ คนมั่นใจตัวเองครับ
ครับ
ต้องห้าสิบห้าสิบ
แล้ววันนี้การฟิตซ้อมเป็นยังไงครับ
โอ้การฟิตซ้อมนี่ของเรานี่ตามสบายครับสตรีฟรีใจครับ แบบซ้อมไปซ้อมมันครับเราก็มาจับใส่กันครับ
ครับ แล้วการเล่นวันนี้วางแผนมายังไงครับ
ปากคอลูกคอกครับปากคอลูกคอก
แบบไหนครับประขอลูกคอกแบบ
แบบว่า
บอลไปไหนไปโน่น
ก็สิบตัวต่อตัวเลยครับ เรา
อ๋อ
ปะทะอย่างเดียวครับ เราใส่เกาะมาปะทะอย่างเดียว
ประทานอย่างเดียว แล้ว อาหารการกิน ในเรื่องสุขภาพร่างกายของ
โอ้โหนักกีฬานี่เราให้กิน
ต้มเอียนครับอาหารอาหารผมเนี่ยครับต้มเอียน
เราให้กินอาหารครบห้าหมู่ครับ
ครับ
นักกีฬาเรามีแต่ตัวใหญ่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ
อย่างเช่นเมื่อแรกวันแรก
สุขภาพร่างกายของนักกีฬาเป็นยังไงครับ
ก็แข็งแรงดีครับ
ข้าวอ่อนกันทุกคนครับ
แต่ว่า สุขภาพแข็งแรงของเราก็แข็งสุขภาพก็แข็งแรงดีครับ นำโดยคนนี้นะครับวันแรกอาจจะขาอ่อนไปหน่อยนึง แต่ว่าก็มีฟิตแล้วครับฟิตแล้วฟิตแล้ว
ดู แล้วดูจากฮอนรีบอ n เอฟ ซี คาดว่า จะมีผู้เล่นที่เต็งๆเยอะเลย
จากเช่นเขาใส่เขาใส่
จะมี มีความรู้สึกยังไงครับกะ
โอ้ยเราไม่กลัวครับไอ้รูปร่างใหญ่นี่เรา อาศัยความคล่องครับทักษะดีครับทักษะดีทักษะดีทักษะดี
บัต
มือตัวเราก็เหนียวเราไม่ต้องห่วงครับ
อีนี่นะอีนี่เหรอ
คาดว่าจะแพ้จากกี่ศูนย์ครับวันนี้
โอ้ยเราไม่เอาไม่แพ้ครับเรามากับใจครับ
ไม่แพ้ครับไม่แพ้
ใจเรา
โลหนึ่งกัน
ใจเราไม่แพ้ครับ
เป็นกรรมการเจ้าน่ะ
ห่วย
กรรมการอย่าเพิ่งมาถ่ายครับ นักบอลเจ็บตัวครับอย่าวางยาครับอย่าวางยา
เอาคือว่าอะไร คือว่าว่าว่าไทยคุ้มเราหรอก
ครับ
เอาลงก็ลงครับนี่ครับ
แล้ว
ครับครับ
ความสามารถเฉพาะตัวของนักกีฬาแต่ละคนเป็นยังไงครับ
โอ้ยทักษะเรานี่ คัดมาจากสโมสรดังๆทั่วทั้งประเทศครับ
ยาเยอะอะไรอัดมาหรือยังครับเนี่ย
ยาเยอะอะไรก็อัดมาแล้วครับ เฮ้ย
นี่ครับเป็นนักกีฬาตัวเต็งของทีมน้ำแข็งใส เอฟ ซี นะครับ
ฟ้าที่นี่เป็นตาญาติแท้หลวงพ่อ